ความรู้ที่เราเล่าเรียนมานะครับ ส่วนใหญ่ร้อยละ 99.99 มันเป็น สังคมศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ยามปกติ เราอธิบายว่าระบบการเมืองมันทำงานยังไง อธิบายได้ อธิบายว่าระบบเลือกตั้งปกติมันทำงานยังไงอธิบายได้ไม่มีปัญหานะ อธิบายว่ารัฐธรรมนูญปกติมันคืออะไรอธิบายได้การปกครองท้องถิ่นยามปกติมันอธิบายได้ แต่ที่เราอธิบายไม่ได้คือยามไม่ปกติเนี่ย และความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ยามไม่ปกติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราไม่เคยศึกษากันเลย นะครับ เอาพูดตรงๆนะ ผมเองสนใจการปฏิวัติ2475โอเคผมรู้การปฏิวัติฝรั่งเศส1789เป็นยังไงผมรู้ แต่ตอนที่เกิด1791ตอนประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่16เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นไอ้นี่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ พออธิบายได้พออธิบายได้ พอจะอธิบายได้นะ ถ้าท่านให้เลคเชอร์เรื่องนี้ก็คงสักชั่วโมงนะครับ ว่าด้วยการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่16นะครับ แต่ถัดมา1791ก็มีรัฐธรรมนูญฉบับที่1นะครับ เราเรียกว่าสาธารณรัฐที่1ของฝรั่งเศส แต่ทำไม1793จึงต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ อันนี้ผมอธิบายไม่ค่อยได้ ผมก็ยังมึนๆว่ามีการทะเลาะเบาะแว้ง ในหมู่นักปฏิวัติระหว่างจีรองแดงจาโคแบงอะไรกันนี้ครับมันก็ว่ากันไปมั่วๆอย่างนี้ครับ แต่ตอนนี้ว่าด้วยศาสตร์ยามไม่ปกติแล้ว แล้วพอ1795เอ้าดันร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีก ทำไมสาธารณรัฐที่1จึงต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีกอะ1795ซึ่งผ่านยุคของความกลัว มีบางคนบอกว่าเป็นยุคของโรเบสปีแอร์อ่ะวันนี้ก็พออธิบายได้ แล้วทำไม1799ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีกอะ1799ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ของฝรั่งเศสตอนนั้นเนี่ย สภาฝรั่งเศสมี3สภา ไอ้พวกนักปฏิวัติฝรั่งเศสมันบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้1791มีสภาเดียวนะครับ สภาปฏิวัติมีสภาเดียว1793ก็ยังสภาเดียว แต่รัฐธรรมนูญฉบับที่3ของสหรัฐฝรั่งเศส1795นี่มี2สภาแล้ว แต่รัฐธรรมนูญในปลายสหรัฐที่1เนี่ย1799มี3สภา3สภาตอนนั้นนโปเลียนขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะทำไม1802ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีก1804ร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีก1804คือรัฐธรรมนูญของจักรพรรดินโปเลียน ว่าด้วยจักรวรรดิที่1 1814 โค่นนโปเลียนลงร่างรัฐธรรมนูญใหม่ 1815 ราชวงศ์บูบองกลับมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีก1830 ร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีก1848 ร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีก อันนี้ผมอธิบายไม่ได้ช่วงรอยต่อช่วงนี้นะครับ และ1848 นั้นพอมีการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีเป็นครั้งแรก ได้หลุยส์นโปเลียน ประธานาธิบดีหลุยส์นโปเลียน เป็นประธานาธิบดีคนร่างรัฐธรรมนูญปี1848นะครับ อาจารย์เอก คือคนที่ผมชื่นชมมากที่สุดคนหนึ่งในสภาล่างชื่ออเล็กซิสเดอทอกควิล โอ้โหนี่ฮีโร่ผมเลย ผมนั่งอ่านตามงานคนนี้มาหลายปีนะครับอเล็กซิสเดอทอกควิล เป็นคนร่างรัฐธรรมนูญปี1848 1849 เลือกตั้งประธานาธิบดีหลุยส์นโปเลียนขึ้นแต่ทำไม1851ประธานาธิบดีหลุยส์นโปเลียนตั้งตนเองเป็นจักรพรรดิ เรียกว่าจักรพรรดินโปเลียนที่3ไอ้รอยต่อช่วงนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าถามจริงๆรอยต่อมันเกิดจากอะไรคือช่วงรัฐศาสตร์ยามวิกฤตนะครับอธิบายไม่ค่อยได้ จักรพรรดินโปเลียนที่3ขึ้นมา1870โค่นลงไปอีกเอา แล้ว1870สร้างสาธารณที่2ที่3ก็ถามว่าช่วงสาร่างรัฐธรรมนูญช่วงรอยเปลี่ยนของสาธารณที่จากจักรวรรดิที่2เป็นสาธารณที่3เนี่ยมันทำได้อย่างไร เพราะว่าช่วงนี้ผมอธิบายไม่ได้ วิชารัฐศาสตร์ไม่เคยอธิบายผมเรื่องนี้เลย1946ฝรั่งเศสถูกยึดครองโดยเยอรมัน อันนี้ก็พอตอบมั่วๆได้กันตอบมั่วได้ให้ผมมั่วถูก ไม่มีปัญหาแล้วมั่วได้ แต่ถามผมลึกๆว่าวิชีเปแตงเนี่ยทำอะไรกับฝรั่งเศสผมก็ตอบไม่ได้ แล้วกลับมาถึงช่วงปลายสงคราม1946สถานะที่4ทำไมฝรั่งเศสเลือกสถานะที่4แล้วถัดมา1958ทำไมจึงเกิดสถานะที่5คือพูดง่ายๆว่าโดยรวมนะครับ เอาเกาโดยรวมเนี่ยวิชาสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์ของเราเนี่ย มันสอนเหตุการณ์บ้านเมืองยามปกติ แต่เหตุการณ์บ้านเมืองยามวิกฤตช่วงรอยต่อรอยเปลี่ยนที่มันมีเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความขัดแย้งของคนของชนชั้นนำของมวลชนของกองกำลังจัดตั้ง ท่านอย่าลืมนะครับจาโคแบงนี่กองกำลังจัดตั้งขนาดแท้เลยนะครับ แล้วผมคิดว่าในสังคมไทยก็มีจาโคแบงอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้รอยต่อรอยเปลี่ยนแปลงยามวิกฤตเนี่ยผมก็ต้องเจียมตัวผมอธิบายไม่ค่อยได้มั่วๆได้นะครับ อันนี้เป็นความเจียมตัวของผมว่า เวลาเราพูด เหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยครับมันมีศาสตร์ปกติเหตุศาสตร์ไม่ค่อยปกติอยู่ไอ้ความรู้ความเข้าใจ คำอธิบายของเราเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในยามไม่ค่อยปกติการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไม่ใช่นักวิชาการเริ่มต้นขึ้นนะครับ เมื่อคนเริ่มต้นขึ้นแล้วเราจึงเข้าไปศึกษา ชะโงกหน้าเข้าไปดู จะเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปแวบเข้าไปดู ผมก็เข้าไปดูนะครับก็ไม่ได้บ่อยนะครับเข้าแวบเข้าไปดู นะ ก็อธิบายไม่ค่อยได้ บางเรื่องเข้าใจบางเรื่องก็มั่วไปงั้น นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้อยากมาฟังมากกว่าจะมาพูดนะอาจารย์เพราะมันไม่ค่อยมันมั่วซะมากกว่า นะครับ เรื่องถัดมาผมคิดว่า
ไม่รู้เลย
แมสเนี่ย
ไม่สนิทไม่มี connection ไม่รู้
มวลชนเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนแปลงของมวลชนในยุคใดๆเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเสมอ ผมยืนยันอย่างนี้ มวลชนในการปฏิวัติ1789ฝรั่งเศสน่าตื่นเต้นที่สุดมีผู้หญิงมีอะไรวุ่นวาย มันตื่นเต้นจริงๆครับ ประทับใจกินใจ ถ้าคนมีความเป็นมนุษย์ก็เห็นแล้วก็ร้องไห้ครับน้ำตาซึมทุกคน ผมคิดว่าอาจารย์ชนธิราพูดถูกแล้วเราเห็นมวลชนไม่ใช่มวลชนกปปสนะครับมวลชนเสื้อแดงผมก็ ทั้งตื่นเต้นตื่นตั้นใจหวาดกลัวด้วยซ้ำไปครับ เขาเดินเข้าไปข้างในก็มันก็มีความรู้สึกหลายอย่างละคนกันนะครับ เห็นมวลชนที่ไหนผมรู้สึกอย่างนั้นนะถ้าเรามีความเป็นมนุษย์อยู่นะครับ ก็มีความตื่นเต้น ปลาบปลื้มใจปิติ หวาดกลัวหวาดระแวงวิตกด้วยบางทีก็วิตกจริตอีกเอา นะครับ มันไปหมดนะครับผมผ่านเหตุการณ์เรื่องนี้มาก็14 ตุลาผมก็ผ่าน6 ตุลาก็เป็นคนเล็กๆนะครับพฤษภาธมิฬก็ผ่านมาวิ่งหัวซุกหัวซุน มัน ก็มีความตื่นเต้นประทับใจกับความเสียสละซึ่งเหลือเชื่อนะครับ เสียสละเหลือเชื่อผิดมนุษย์มานานนะครับต้องยอมรับ ว่าคนที่เสียสละในการต่อสู้เรื่องพวกนี้เป็นการต่อสู้ที่ผิดมนุษย์มานานซึ่ง ถามว่า ผมทำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ไม่มีปัญญาแล้วไม่มีแรงแล้วให้ไปนอนค้างคืนกลางถนนผมไม่ไปแล้ว นะครับ ไม่ไปแล้วครับผมยอมแพ้แล้วครับ นะครับสุขภาพตัวเองก็ไม่เอื้ออำนวยด้วยนะครับ แต่ปัญหาที่แมสเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นผมว่าอาจารย์อนุชาติพูดประโยคขึ้นมาประโยคหนึ่งซึ่งผมสนใจเรื่องนี้มากผมเคยพูดอาจารย์เน่งมาหลายครั้งนะ คือรอยปริรอยแตกรอยแยกของคนเนี่ย ผมชอบทฤษฎีของนักสังคมวิทยาการเมืองคนหนึ่ง นะเดี๋ยวเกียรติเอ่ยชื่อ พูดให้อาจารย์ในขยายความต่อ คือคำว่า cleavages cleavage ผมพูดถูกไหมอาจารย์cleavages รอยปริรอยแตกรอยแยกเนี่ยเขาใช้ศัพท์คำนี้นะครับ cleavage C L E A V E A G S นะครับ cleavage นะครับ cleavage G E S นะครับเติม S ก็ได้เติม G E นะครับถูกต้องครับอาจารย์ครับ ศัพท์คำนี้เป็นศัพท์ที่นักมนุษยาการเมืองเนี่ย เขียนตำราเก่าแก่มากมาหลายสิบปีแล้วครับ หลายสิบปีแล้ว
ไหนเขียนสิ
งานที่โด่งดังที่สุด
CLEA ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นนักสังคมวิทยาการเมืองในเขตสแกนดิเนเวียในยุโรปในอเมริกันเขาทำเรื่องนี้หมด
GE อ่ะ
คือมนุษย์ในโลกสมัยใหม่เนี่ยพอเป็นมวลชนคำว่าสังคมไทยสรุปคือว่า เราก้าวเข้าสู่สังคมมวลชนเต็มรูปแบบแล้วครับ
A เหรอ
เต็มรูปแบบแล้ว
แต่เมื่อกี้
ในอดีต
ท่าน
ของผมคือว่า
อธิการ E เนี่ย A เหรอ
ก่อน 2530 นี่คืออดีตทั้งหมด ก่อนยุคชาติชายทั้งหมดคืออดีตการของไทย ก่อนที่อาจารย์เนกจะเขียนสองนักรานะ คืออดีตการของไทยไปหมดแล้ว ในอดีตมวลชนของเราไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้ แต่หลังจากนี้นั้นเป็นต้นมานะครับ 2530 เศษเป็นต้นมาเนี่ย เราก้าวเข้าสู่สังคมมวลชนอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเราจัดการเรื่องมวลชนได้ห่วยแตกมาก ขนส่งมวลชนแย่มาก ทานโทษนะครับแย่มากๆเราทนอยู่ได้ยังไงครับ ขนส่งมวลชนเทศกาลปีใหม่ทีสงกรานต์ที ก็ ตายน้อยมากครับ300ศพ ทนได้ยังไง มีประเทศอะไรบ้าบอคอแตกที่เขาขนส่งมวลชน เสียชีวิตช่วงอาทิตย์เดียวนะครับท่าน แล้วพิการอีกเท่าไหร่เขาบอกปีนี้ลดได้แล้วครับเหลือ245ศพ บางประเทศที่พัฒนาแล้วศพเดียวก็เรื่องใหญ่มากนะครับตายในการขนส่งมวลชนนะครับ ราชการเรื่องมวลชนห่วยแตกมาก ดูทางเท้ามวลชนในกรุงเทพนะครับห่วยแตกที่สุด ใครเดินบนทางเท้าในกรุงเทพได้นี่ก็ต้อง ดูหน้าดูหลังนะครับเพราะว่ามันเจอทั้งไม่ใช่คนขายของเท่านั้นครับทุกวันนี้เจอมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้านะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมวลชนห่วยแตกมาก เราเป็นสังคมแมสที่เต็มรูปแบบแล้วพูดตรงๆนะครับมวลชนเนี่ยเป็นสังคมที่แตกแยก ใครคิดว่ามวลชนเป็นหนึ่งครับ รอยปีรอยแตกรอยแยกเนี่ยมันมาจากอะไร มาจากชาติพันธุ์ ความเชื่อเรื่องชาติพันธุ์ เพราะไอ้ชาติพันธุ์ วรรณาที่เราเคยมีมาแต่ดั้งเดิมเนี่ยมันถูกกดทับ ถูกบี้ด้วยอุดมการณ์เรื่องชาติ ไอ้ชาติเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามาเป็นพวกเดียวกัน คือเป็นชาติไทย โดยที่เนื้อข้างในมันไม่ใช่ เนื้อข้างในมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแปลกใจที่มีคนขึ้นป้ายที่พะเยา ถ้าประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรมขอแบ่งแยกประเทศดีกว่า ก็ไม่แปลก เรื่องแบบนี้คงได้ยินได้ฟังมาแถว ปัตตานียะลามาแล้ว ไอ้ความรู้สึกเรื่องชาติที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย มันเพิ่งเกิดขึ้นมีไม่นานมาไม่นานมานี้แล้วมันบีบมันกดมันทัดให้เรารู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งอันเดียวกัน แต่คลิฟเวจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยพลังอะไรหลายอย่าง มันเป็นมีดอิโต้ที่ผ่าเราเป็นแผลทั้งแล้วเราก็รู้สึกว่า ชาติพันธุ์ของเรามันต้องคืนกลับเข้ามา ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวมั้งครับ เพราะเราไปท่องเที่ยวเราก็คงไม่อยากเห็นคนไทยเหมือนกันทั้งหมดอ่ะเราอยากเห็นผีตาโขนใช่ไหมเราอยากดูบุญบั้งไฟกันใช่ไหมครับ เราอยากดูลาวอยากดูไปดูจีนดูคนล้านนาใช่ไหมครับ นะ ผมอยู่เชียงใหม่อยู่พักหนึ่งเนี่ยครับผมเข้าใจว่าการแต่งตัวล้านนาทุกวันนี้เป็นเรื่องที่สร้างขึ้น สร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดยบางสำนักเพื่อที่ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นล้านนาจริงๆ เรารอยปีรอยแตกรอยแยกมันมาจากอุดมการณ์ มาจากศาสนาและศาสนานี่คือตัวแตกแยก ผมคิดว่าศาสนาต่อไปนี้จะต้องมีนิกาย นะครับ ท่านไม่แปลกใจเลยครับทำไมผมยังอธิบายไม่ได้ทำไมหลวงปู่หลวงพระทำไมต้องนำเดินขบวนด้วยอยู่แจ้งวัฒนะ ทำไมท่านนำ ทำไมครับ สงสัยท่านต้องการโค่นล้มพระอีกสายหนึ่งมั้ง คือการต่อสู้กันเรื่องสังฆราชใช่ป่ะ เขามั่วกันเลยอันนี้มั่วนะครับคำอธิบายเรื่องหลังนี้มั่ว แต่รอยปีรอยแตะรอยแตกรอยแยกความเชื่อชาติพันธุ์ศาสนาเศรษฐกิจอุดมการณ์ทางการเมือง การนิยามเรื่องความเป็นประชาธิปไตยเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องรัฐบาลควรจะทำงานมากทำงานน้อยรัฐบาลควรจะแทรกแซงข้าวหรือเปล่ารัฐบาลที่ดีไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับการค้าข้าวรัฐบาลที่ดีควรจะทำเรื่องประกันค่าแรงงานสวัสดิการหรือเปล่ารัฐบาลไม่ควรทำ เนี่ยเราเถียงกันเรื่องแบบนี้นะครับ รัฐบาลที่ดีควรจะกระจายอำนาจหรือเปล่า หลายคนบอกว่ารัฐบาลที่ดีอย่ากระจายเลยครับเพราะกระจายมันจะแบ่งแยกประเทศ การปกครองท้องถิ่นยังมีเลย ให้ผู้ว่าจัดการทั้งหมดดีกว่าอ้าวอย่างเงี้ย บางคนก็บอกกระจายมากๆให้เลือกตั้งผู้ว่าไปเลยอ้าวก็เถียงกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นรอยปริรอยแตกรอยแยกแบบนี้มันเกิดไปทั่วนี่ยังไม่ต้องพูดเรื่องผลประโยชน์ทางเงินตัวเงินเรื่องของการประมูล งานเรื่องของโครงการต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น พูดโดยรวมนะครับเราก้าวเข้าสู่สังคมมวลชนและรอยปริรอยแตกรอยแยกเนี่ย ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าหวังว่าจะกลับไปเหมือนเดิมเลยครับ แล้วผมยังหวังว่ามัน รอยปริรอยแตกรอยแยกเหล่านี้ มันจะกลายเป็นฐานของพรรคการเมืองเลย ถ้าระบบมันอยู่ตัวนะครับมันจะเป็นฐานของพรรคการเมืองไป